สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ที เค อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ที เค ก็จะมาแชร์ทรงผมที่ถือว่าเป็นทรงผมกันตายของ ที เค นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถทำออกงานก็ยังได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีทรงผมอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขออัปเดตนิดนึง ที เค เพิ่งทำสีผมนะคะ แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ ที เค ทำด้วยตัวเองที่บ้าน เคยทำคลิปไปแล้ว ใช้วิธีการแบบเดิมเลย แล้วก็ใช้สีทำผมอันเดิมเบอร์เดิมเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินแล้วก็ทำสีผมด้วยตัวเองที่บ้าน แล้วออกมาได้สวยสม่ำเสมอแบบนี้ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์เอาไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะ อุปกรณ์เหมือนเดิมวิธีเหมือนเดิมเปี้ยเปี้ยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทรงแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือการมวยผมนั่นเอง อย่างอื่นเลยก็คือสางนิ้วมือเราเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ ที เค เนี่ยต้องการความเป็นธรรมชาติ ต้องการความเป็นริ้ว ต้องการการโป่งนิดโป่งหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ที เค เนี่ยจะไม่พยายามที่จะไปจัดระเบียบอะไรเขามากเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ที เค ก็จะใช้หนังยางนี้นะ ที เค ใส่เอาไว้ในข้อมืออยู่แล้วนะคะ รวบลงไปเลย แบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปให้สุดนะ ไปแค่ประมาณแบบเกือบๆปลายผมนะคะ แล้วก็รวบเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะได้แบบมวยผมที่มันแบบยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงนิดนึงอ่ะ เออ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะได้เป็นแบบก้อนกลมๆใหญ่ๆ ดูเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจ ฉันตื่นมาแล้วก็ผมฉันก็เป็นแบบนี้เลย อะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นทรงมวยผมมวยแรกของ ที เค แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่มีศีรษะด้านหลังตรงเนี้ย กะโหลกค่อนข้างแบนเอาอย่างนี้ดีกว่านะ ที เค แนะนำว่าถ้าจะทำให้แบบเราดูแบบหัวเราทุยขึ้นนะคะ ก็ดึงตรงด้านหลังตรงเนี้ย ดึงผมให้มันโป่งออกนิดนึง แบบนี้นะ ค่อยๆดึงออกนะคะ ดูกระจกไปแล้วก็ดึงไปนะ อันนี้ ที เค ไม่ได้ดูกระจกนะ ก็เลยมองไม่เห็นเท่าไหร่นะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยแก้ในเรื่องของแบบรูปเชฟของหัวให้มันดูทุยออกมานะคะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เนี่ย อีก อีกเช่นเดียวกัน ถ้าไม่อยากให้มันดูเป็นแบนๆ ก็ดึงนะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงออกทีละนิดทีละนิด แบบนี้นะคะ มันก็จะดูเหมือนแบบว่า เห็นไหม ดูมีรูปศีรษะที่แบบกลม น่ารัก ไม่แบนนะคะ ทรงถัดมานะคะ ทีเคว่าเหมาะเลยสำหรับไปโรงเรียน ไปทำงาน ในชีวิตประจำวันก็ยังได้เหมือนที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แล้วก็ผมสั้นทำได้ ผมยาวทำได้นะคะ อุปกรณ์ก็จะต้องมีกิ๊บดำอะไรแบบนี้สักสองตัวสามตัวนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องแบ่งผมแบ่งข้างแบบนี้นะคะ แบ่งให้มันแบบดูแบบเหมือนมีแบบเป๋ๆข้างๆเล็กน้อยนะ เราก็จะต้องใช้วิทยายุทธในการถักเปียสักนิดหนึ่งนะ ถ้าหากว่าใครถักเปียบนหัวตัวเองไม่เป็นก็ลองดูคลิปนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว ที เค จะทำไปแบบช้าๆนะคะ จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน นะการที่ไม่มีผมมาปกปักอยู่ตรงหน้าเนี่ย ทีเคว่าดีนะ เราไม่เสียบุคลิกที่จะต้องมานั่งคอยเสยไปเสยมา แล้วก็ เมื่อเราไม่ต้องมาเสยผมอะไรมากเนี่ย มือเราถ้าระหว่างวันมันก็จะสกปรกโดยที่บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ตัวใช่ไหม พอมาจับตรงหน้าตรงอะไรเงี้ย ทั้งสิวทั้งผดทั้งสกปรกทั้งบ้าบอคอแตกนะคะ อ่ะ ถักเปียเริ่มแรกก็แบ่งผมเป็นสามช่อแบบนี้นะคะ หยิบผมขึ้นมานิดนึงแล้วก็แบ่งผมเป็นสามช่อ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเอาผมตรงช่อหน้าเนี่ยไขว้ ไปตรงช่อตรงกลางก่อน นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาช่อที่สาม ไขว้กลับมา เราก็จะได้เปียละหนึ่งอัน ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะเก็บผมจากตรงด้านหน้าขึ้นมาด้วยนิดนึง แล้วก็ นำไปรวมกันเอาไว้แบบนี้ นะ ก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็ถัดมา เอาอันที่สามมารวมแต่ว่าไม่ต้องไปดึงผมจากด้านหลังมานะ เสร็จแล้วก็ทำซ้ำแบบเดิม แบบนี้ เนี่ย ทีเคคิดว่าถ้าหากว่า ทีเคยังเป็นนักศึกษาอยู่นะ ทรงผมเหล่านี้ที่จะได้เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ ทีเคทำไปโรงเรียนแบบทุกวันอะนะ แล้วแต่ว่าวันไหนผมสะอาดมากสะอาดน้อยแค่ไหนนะคะ ทำเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้ แล้วก็ ดึงขึ้นไปอีกแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามทำหลวมๆนะ มันจะได้ดูแบบดูหวาน ดูอ่อนช้อย ไม่ได้ดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยจนเกินไป พอได้ถึงประมาณเท่านี้แล้วอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักเปียต่อนิดนึง ถักต่อไปเฉยๆ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดึงผมจากตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะ ถักต่อไปเป็นแบบนี้ เพื่อที่ว่าในส่วนตรงปลายตรงนี้มันจะถูกไปซ่อนอยู่ใต้ผมของเราอีกทีหนึ่ง ทีเคว่าทรงนี้น่ารักดี อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดผมออกเล็กน้อย เพื่อที่ว่าเราจะได้ซ่อนเปีย หางเปียตรงนี้ของเราลงไป นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บเลย ตามสะดวก ถ้าหากว่าผมหนาก็ใช้กิ๊บหลายตัวนิดนึง ผม ทีเคเนี่ยสองตัวก็อยู่ละ ติดกิ๊บไปแบบนี้ ทรงที่สองก็เสร็จไปนะคะ แล้วก็ถ้าทำขึ้นมาจริงๆแล้วระหว่างวันเกิดร้อนเนี่ยก็รวบผมไปก็ได้ มันก็จะยังน่ารักอยู่ นะคะ ก็รวบไปแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางๆหัวตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาให้มันแบบพองๆนิดนึงอะ เออ ให้มันดูแบบเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจอะไรมาก เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ กิ๊บเก๋ยูเรกา ถ้าหากว่าไม่ชอบ แบบนี้ก็จะมวยผม เราก็มัดไปก็ได้ มันก็จะได้แบบความน่ารักขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนเนาะ ทรงถัดมานะคะ เพื่อนๆจะต้องมีความสามารถในการถักเปียตะขาบแบบนี้เล็กน้อยนะ เดี๋ยวทีเคจะทำเป็นภาพเร็วๆให้นะคะ ว่าทีเคถักเปียตะขาบด้วยตัวเองได้ยังไง แต่ถ้าหากว่าใครไม่สามารถจริงๆสำหรับการถักเปียตะขาบเนี่ยก็ถักเป็นเปียธรรมดาให้มันห้อยลงมาสองข้างก็ได้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เอาสองข้างเนี่ยมาไขว้ กันข้างหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปตรงหลังหู แล้วก็นำกิ๊บมายึดเอาไว้นะคะ สำหรับ ที เค นะ อันนี้เป็นทรงผมออกงานของ ที เค เลยนะคะ ไปงานแต่งตอนเช้างานแต่งตอนกลางคืนงานวันเกิดงานอะไรก็ช่างเนี่ยสิส่วนใหญ่แล้ว ที เค จะชอบไปทรงอะไรประมาณแบบนี้ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันยังดูย่อน มันดูไม่เนียบเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่เลยนะว่ายูอยากจะทำให้มันเนียบอะไรแค่ไหนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่จะช่วยทำให้ทรงผมเนี่ยมันดูน่ารัก แล้วก็ดูแบบเหมาะกับในชีวิตประจำวันวันสนุกสนุกวันไปเที่ยวทะเลวันไปเดินตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพิ่มผ้าอะไรแบบนี้เข้าไปนะคะ ทำเข้าไปแบบนี้เอง นะ ผูกไปแบบนี้ แล้วก็คาดไปด้านหลังอะคาดทับเปียไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เปียของเราที่เราสอดหลังหูเอาไว้เนี่ย มันอยู่ติดอยู่เป็นทรงนานมากยิ่งขึ้นด้วย นะ ก็ผูกไปแบบนี้ ก็จะได้ความเก๋ขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ใช้ไปว่ายน้ำยังได้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราว่ายน้ำเนี่ยผมเราก็จะไม่เปียก Hi sweetheart Come here เพิ่งตื่นหัวยุ่งเลยลูกแม่ Come sit with mommy. You want me to do your hair? No, mommy. ลูกแม่ค่ะ ตื่นแล้วอ่ะลูก ดูหัวสิเนี่ย <laughs> ทรงอะไรเนี่ย ทรงอะไรลูก ไหนดูสิ ทรงผมทรงอะไรคูเปอร์ ทรงอะไร วันนี้ทำไม่สำเร็จ ห้า ทรงเอาไปก่อน สาม ทรงก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวทีเคมาทำต่อให้อีก สอง ทรงในคลิปหน้านะคะ
Don't
สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสวัสดีสวยๆไม่
Good morning, everybody.
Good morning แล้วลูก Goodbye สวัสดีสวยๆกันค่ะ
Goodbye.
Goodbye สวัสดีค่ะ ส่งจุบ